อ่าเรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex อาร์ โอ เอ็ม Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็คเนี่ยมา สองพันเก้าร้อย Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ สองพัน บาท ก็อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่าอ่าเติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอ่าอย่างราคาสมมุติ สองพันห้าสิบ บาทกับ สองพัน บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า ห้าสิบ บาทเนี่ยเราซื้อ สิบ แพ็คเนี่ยก็คือ ห้าร้อย บาท เราสามารถเอา ห้าร้อย บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพรฮีอ๋อสวัสดีครับมี Lucky Bear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Moonlight Blade นะครับ ก็วันนี้ก็มาสงครามนะครับ เป็นรอบแรกเลยนะครับของอ่ากลุ่ม เอส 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 นะครับผมก็อันนี้กิวหมีก็ได้เจอกับกิวแองเจิลนะครับ ก็คราวที่แล้วเคยแพ้มาทีนะ เดี๋ยวดูมาดูคราวนี้ดีกว่าครับว่าจะชนะหรือเปล่านะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูสมาชิกกิวแองเจิลกับเมมโมรี่นะครับ แปดสิบเก้า ส่วนเอ่อเมมโมรี่หนึ่งร้อยนะครับ ก็สูสีนะสำหรับคู่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูการเล่นกันนะครับ แต่นี่มีงงอย่างหนึ่งว่าหมีไม่เจอเลขหนึ่งทำไมวะตายห่าแล้วเฮ้ยทำไมกดปิงไม่ได้ด้วยอ่ะโอ้ยหมีบั๊กหรืออะไรไม่รู้อ่ะหมีไม่เห็นเลขหนึ่งกดหัวกิวไม่ได้ด้วยเกิดอ๋อเห็นเลขหนึ่งแล้วอ่าก็เดี๋ยวจะเริ่มสงครามนะครับอีกสามสิบสองวินะครับผมเขาบอกว่าหัวหน้าไม่อยู่ในฉากนี้แต่หัวหน้าอยู่ฉากนี้นะแสดงว่าหมีติดบั๊กเพราะหมีรีไม่ได้หมีอัพคลิปอยู่อ๋อเห็นเลขหนึ่งแล้วโอเคอ่าเห็นเลขหนึ่งแล้วครับโอเคหายบั๊กแล้วดีนะที่มันยังหายตอนนี้ถ้าไม่หายตอนนี้ตายเลยอ่าลุยแล้วครับเราเข้ายึดธงเลยครับผมฆ่าให้หมดครับว้าเพลงกระบี่โฮซันรียิงไปเลยครับเยอะๆอย่างนี้ชอบครับโอ้โหเจอหมัดไทเก๊กกูแน่มึงหยอยิงเข้าไปตูมตูมหมีฆ่าแหลกครับสับมันตอนนี้เราต้องยึดธงกลางก่อนให้ได้นะครับแล้วอย่างอื่นมันจะง่ายไปหมดนะเอ้ยเข้าไปกลางอันติเลยครับอันติคูมิไซครับยับเอ่อตอนนี้ทางเมมโมรี่ยึดธงกลางได้แล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราดูหัวตี้นะครับ หัวตี้ไปไงหมีก็ไปตามนั้นนะ อ่า พอเรายึดธงได้เราจะมาเล่นข้างนอกนะครับ ตามกฎเกมนะครับผม อ่า เดี๋ยวมีขออนุญาต อ่า ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวมี เดี๋ยวมีขอพูดให้ฟัง คือตอนนี้ทาง Memory ได้กลางนะครับ แล้วก็ได้ภูผา อ่า ส่วนทาง Angel ได้ยุทธนะครับผม เพราะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปยึดอีกธงหนึ่งนะครับ ชวบ ยิงเข้าไป ตูมกลางวงครับผม รียิงเข้าไปอีกทีครับ หมีไม่สนครับ เฮ้ย ทำไมกดรีมันไม่โดนวะ ยิงเข้าไปครับ อันนี้หมีอัดคลิปด้วยนะ ตูม โอ้โห หมียิงไปตายไปสี่ห้าหกเจ็ดคนเลยครับ บอกแล้วว่าเพลงกระบี่พิชาติพันธ์ เฮ้ย ตอนนี้เขายึดธงแล้ว มาเดี๋ยวถ้าเกิดธงขึ้นดำนี่หมีต้องรีบเข้าบัฟนะ เพราะว่าสีดำเนี่ย ใครจำนวนใครขึ้นเยอะสุดเราก็จะเป็นคนได้ธงนะครับผม ใส่ครับ ซับ อ่า เดี๋ยวมีขออนุญาตกดออโต้รายงานสถานการณ์นะครับ อ่า ตอนนี้ทาง Memory ได้ภูผาแล้วก็ได้ยุทธนะครับ ส่วนทาง Angel ได้ภูผานะครับผม อ่า เอ้ย อันนี้เราได้เราไม่ต้องไปหรอก เดี๋ยวเราไปเอาภูผา เฮ้ย กลับ กลับสิวะ เออ <coughs> เดี๋ยวเราไปทางภูผาดีกว่าครับ เพราะว่า เราตอนนี้เราได้สองธงนะ ถ้าเราได้อีกธงหนึ่งไงเราก็ได้เปรียบกว่านะครับ ใส่เลยครับ เอาธงมาให้ได้ครับ โอ้โห แล้วมันพงอ่อนแล้วได้แล้ว อ่า ตอนนี้ทาง Memory ได้ธงมีชัยไปมากกว่าเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ทาง Angel ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ส่วน Memory ได้ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับผม อ่า ตอนนี้เราได้ธงอยู่นะ หมีก็จะอยู่วงนอกนะครับ ซับครับ อย่าเข้าธงข้า คือหน้าที่หมีเนี่ยก็คืออยู่ตรงกลางแล้วก็การฝั่งซ้ายนะครับ ไม่ ก็คือกะจะทองคลองธงกลางยาวเลยนะครับ เพราะถ้าเขาไม่มาอย่างนี้เดี๋ยวหมีรายรายงานให้นะครับ อ่า ตอนนี้ทาง Memory ได้กลางกับภูผานะครับ ส่วน อ่า ทาง Memory ได้ยุทธนะครับผม อยากฆ่าครับ อ่ะ ยิงมันเข้าไป เป็นทวนแล้วไงซับ อ่า ตอนนี้ธงเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวหมีต้องรีบเข้าธงนะ เพราะว่ามันขึ้นสีดำแล้ว พอมันขึ้นสีดำเนี่ยจำนวนใครเยอะกว่าก็จะมีโอกาสได้ธงนะครับ ได้ธงเลยแหละ ไม่มีโอกาสหรอก คราวนี้หมีก็ต้องฆ่าเขาเคลียร์เขาออกมาให้หมดนะครับผม อ่า เดี๋ยวหมีเปลี่ยนเป้าหมายยิงก่อนครับ เอา เอาตัวนิ่มๆก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้ทาง Memory ยึดธงได้แล้วครับ ตอนนี้เราได้ภูผานะครับ ตรงกลางเราก็ได้นะครับ เลยมีโอกาสที่จะทำให้เราเล่นง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ เพราะว่าแค่กินคะแนนธงนี่เราก็แทบจะชนะแล้วนะ เอาจริงๆตอนนี้นะ ตอนนี้ทาง Memory ได้กลางนะครับ แล้วก็ภูผา ส่วน อ่า ทางยุทธเนี่ย เป็นทางของ Angel นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันครับว่าเขาจะเอาไงต่อ มีหาเลขหนึ่งอะเลขหนึ่งไปไหนวะเนี่ยอ๋อเลขหนึ่งอยู่ขวาโอเคตอนนี้เลขหนึ่งไปยุทธเดี๋ยวหมีก็ต้องไปยุทธตามนะครับคือของหมีนี่ตามตามยุทธอย่างเดียวนะอ้าวมาเหรอยิงเข้าไปครับเออเพลงกระบี่โฮซานสับเข้าไปครับตัวขาด ฆ่ามันให้หมด โอ้โหโล่มันถึกจังวะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตดูสถานการณ์ก่อนนะครับ โอ้ตอนนี้เหรอโอเคเดี๋ยวเอ้ยเมมโมรี่ไปยึดซ้ายแล้วว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมีต้องไปยึดซ้ายก่อนนะมันหน้าที่หมีนะ ไปเร็วครับผม อ่าตอนนี้ทางแองเจิลได้ยุทธกับได้ภูผาแต่ตรงกลางเสร็จเมมโมรี่อยู่นะครับเดี๋ยวเมมโมรี่ต้องรีบเอาเข้าธงด่วนเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์กันนะครับบางทีหมีอาจจะแบบ อ่าภาคเหนื่อยๆนิดนึงนะเอ้ยทำไมไม่เข้าธงกันน่ะเออ ตอนนี้มีอาจจะเหนื่อยๆนิดนึงเพราะว่าหมีไปเล่น God of War มานะแล้วก็เออเล่น Tower ด้วยหลายเกมมากตอนนี้นะ ยังไม่ค่อยได้นอนด้วยเอาจริงๆโคตรง่วงซับครับโอ้โหถ้าเทียบกับคิวที่เราเจอมานี่ฆ่าง่ายกว่าเยอะเลยว่ะโอ้โหยิงแป๊บเดียวตายเลย อ่าตอนนี้ทางแองเจิลยังได้เออธงเราอยู่นะครับเดี๋ยวเราต้องรีบยึดธงให้ได้ด่วนเลยนะครับเข้าธงเร็วพวกเรา อ่าเดี๋ยวหมีจะขอรายงานสถานการณ์เอามอนใช่ปะโอเค อ่าได้ธงแล้วนะครับเอ้ยเออโอเคได้ธงแล้วพอได้ธงเสร็จเราก็จะไปเอามอนต่อนะครับผมเอ้ยอย่ามายุ่งกับหมีสิเฮ้ยจะตีอะไรนักหนาเรา มาครับมาเอามอนครับมอนตัวหนึ่งได้สิบ สิบแต้มนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราได้สิบตัวก็ อ่าจะได้หนึ่งร้อยนะครับอันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับผมให้เพื่อนๆลองพิจารณาได้นะครับตอนนี้เดี๋ยวหมีก็จะรีบฆ่าให้ให้เร็วที่สุดนะครับ แม่งหลีไม่ทันแล้วแหละสงสัยต้องเอ่อใช้หมัดไทเก๊กลีเข้าไปอ่าได้ละหนึ่งสอง ตายเถอะพวกแกเออเอายิงเข้าไปดิไปอย่างตูมบอกแล้วยิงเข้าไปทีรู้เรื่องครับ อ่ารีค่าต่อครับรีค่าต่อเฮ้ยอย่างตูม อ่าเสร็จแล้วไปเอาธงต่อเลยนะครับ monster ตายหมดแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวหมีก็จะรีบเดินไปนะครับ อ่าเดี๋ยวรายงานคะแนนให้ดูนะครับว่าทาง Memory กับ Angel นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกคะแนนห่างกันแค่สี่ห้าร้อยมันยังบอกอะไรไม่ได้นะมันยังมีโอกาสอยู่นะครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวไปเอาธงกลางก่อนนะครับเพราะว่าธงซ้ายภูผาที่เราได้นะ อ่าตอนนี้ธงกลางเราเรายึดได้หรือเปล่าอ้าวทางไอ้นี่ยึดด้วยเหรอ โอเคถ้ายึดเราเราต้องรีบเข้าเลยนะครับตอนนี้อ่าสรุปตอนนี้คือทาง แองเจิลได้กลางกับยุทธอยู่นะครับส่วนเมมโมรี่ได้ภูผานะครับผม ต้องรีบให้เปลี่ยนด่วนเลยนะครับ สับนะครับผม อย่าไปกลัว รี skill ยิงเข้าไปอีกทีครับ ไล่พวกเขาออกไปให้ได้ เพราะเราจะต้องเอาธงสองสามธงให้ได้นะครับ สับเข้าไปครับตูมขาด เฮ้ย โอ้โห เป็นกระบี่ไทยแก้เก้าจังหวะ เอาจุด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  ไม่ตายเหรอ ไม่ตาย เอากระโดดเข้ามาเลยครับ ulti รอเลยครับ มา มาดิ ulti ใส่เลยครับ เรียบร้อยครับ หมีฆ่าแหลกครับตอนนี้ โอ้โห ใส่เดี่ยวไม่ยั้งเลยครับผม โอ้ยังอยู่กันอย่างเงี้ยนะ กลางวงหน่อย ขอกลางวงทีนึง เปี้ยง ตูม สับครับ อ่า ตอนนี้ทางกลางเรายึดแมของเมมโมรี่เรายึดได้นะครับ พอยึดเสร็จเดี๋ยวหมีก็จะออกไปเล่นนอกธงนะครับ เดี๋ยวหมีขออนุญาตฆ่าตัวใกล้ๆก่อนนะครับ มันเกะกะมากนะครับ เอ้ย โอ้โห โดนโยนระเบิดเข้าไปรู้เรื่องเลยอะ สับนะครับผม วันนี้ขอรี skill เลยครับ เดี๋ยวจะยิงเข้ากลางเลยครับ เยอะๆอย่างนี้กูชอบครับ อย่างนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ หุ้ยจับตูม ใส่เข้าไปครับ ใส่เดียวไม่ยั้งครับ <coughs> อ่า ตอนนี้มาสรุปคะแนนนะครับ ตอนนี้ทาง Memory ได้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วน อ่า ทาง Angel ได้อยู่ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะหนึ่ง จะถึง หนึ่งพัน แล้วนะครับ อ่า อ่า รู้สึกว่าทาง Angel จะมาทางตะวันตกนะครับ เนี่ย เดี๋ยวต้องรีบจัดการก่อนนะครับ สับครับ อ่า เดี๋ยวมีขออนุญาตดูก่อนนะครับ ตอนนี้ทาง Memory ได้ภูผานะครับกับกลางนะ ส่วนทาง Angel ได้ยุทธนะครับผม ซึ่งถ้าสถานการณ์เป็นงี้ต่อไป โอกาสที่ Memory จะชนะสูงกว่ามากนะครับ มันต้องดูอ่ะตอนบอสสุดท้ายอ่ะว่าใครจะได้ ห้าร้อย แต้มด้วยนะครับ อ่า ตอนนี้หมีก็ยังดูอยู่นะ หมีหมีดูอยู่ว่าเขาจะเอาไงนะ อ้าว มาทางนี้เหรอ โอ้โห มาเยอะนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมีขอเบ่ง บัฟหยกเซลยิงเลยครับ กลางวง หุย ตูม เรียบร้อยครับผม ใส่เดียวเข้าไป สับ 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 อย่าไปกลัวครับ มันก็แค่จำนวน เฮ้ย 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 กูโดนเยอะแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห โอ้โห โดนคอมโบทวนเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวกระโดดหนีมาก่อนครับ หนีกระโดดหนีมาก่อน เกือบแตกอะ โอ้โห เอาเรื่องเหรอพวกนาย ยิงเข้าไป ตูม ใส่เดียวไม่ยั้ง สับครับผม บัฟรีไทเก๊กเข้าไปอีกทีครับ โอ้โห เดี๋ยวหมีกระโดดยิงกลางวงเลยครับ โดนกูแน่ ตูม ตายไหม ไม่ตายเหรอ แต่ก็เจ็บหนักกันแหละ มา ยิงใส่เข้าไป ใครเปิดได้เปิดหน่อยครับ เอาเลย ฆ่ามัน ดันมันเข้าออกไป โอ้โห มันเยอะจังว่ะ อ่า ตอนนี้ธงตอนนี้เป็นสีดำเราต้องรีบเข้านะครับผม ใครเข้าจำนวนเยอะกว่าได้ก็จะได้ธงไปนะครับ ซึ่งเราจะต้องเอาธงกลางให้ได้ เพราะธงกลางสำคัญมากนะครับ ตอนนี้เราต้องพยายามเคลียร์เอ่อ Angel เนี่ยให้ออกมาจาก ธงก่อนเลยนะครับ เพราะว่าจำนวนเขาน้อยกว่าเราก็ได้เปรียบนะครับ สับเข้าไปครับอย่าไปกลัว <coughs> โอ้ยอย่างนี้มาไทยเก๊กกระเด็นไปก่อนเลยป้า อ่า ตอนนี้พวกเขากระเด็นออกไปหมดแล้วเรายึดได้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ห่างกันสี่ร้อยแต้ม แต่ว่านี้หมียังไม่กล้าพูดว่าชนะหรือเปล่านะ เพราะว่า มันอยู่ที่บอสตัวสุดท้ายด้วยอ่ะ อ่า monster มาแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับ ทางซ้ายบนเดี๋ยวหมีต้องรีบวิ่งไปเลยด่วนๆเลยนะครับ วิ่งสิครับ เออ โอเค อ้าว ตอนนี้ภูผา เอ่อ ทาง Memory ยึดไปแล้วนะครับผม แล้วก็ Memo เอ้ย ไม่ใช่ ทาง เอ่อ Angel ได้ภูผาแล้วก็ยุดนะครับ ส่วน Memory ได้กลางนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะไปบอสกันข้างล่างว่ะ แต่ไม่เป็นไรครับ หมีมานี่แล้วก็เอาแม่งตรงนี้แหละ ฆ่ามันได้หมดครับ ใส่เดียวไม่ยั้ง ปุ้ง ยิงเข้าไปครับ กลางวง ใส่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  กระโดดสับครับผม monster หมดแล้ว เดี๋ยวมีขอยิง ยิงทิ้งไปแล้วกันปะ อ่า เสร็จแล้วต้องไปเอาบอสข้างล่างก่อนนะครับ ไม่รู้ว่า เออ จะทันหรือเปล่านะ แต่ว่ามันมีตี้ไปแล้วอะ อ่า เลขหนึ่งอยู่ข้างล่างนะครับ โอ้ หมีไปช้าแล้วเนี่ย อ่า เรามาดูสรุปคะแนนตอนนี้ทาง Memory ได้ หนึ่งพันแปดร้อย เอ้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ส่วนทาง Angel หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม นะครับ โอ้โห ตอนนี้ Angel ยึดกลางกับยึดขวาแล้วครับ คะแนนตีตื้นขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้อันตรายมากเลยนะครับ โอ้ เดี๋ยวหมีต้องรีบ เอ่อ ฆ่าบอสให้ได้ เพราะว่าบอสตัวนี้เป็นตัวตัดสินเลยนะครับ ว่าใครจะชนะนะครับ ใส่ครับ เฮ้ย เดี๋ยวกูล็อกบอส เดี๋ยวล็อกบอส ล็อกบอส ล็อกบอส อ่ะ ล็อกบอสนะครับ ใส่บอสครับ เดี๋ยวหมีจะรียิงจังหวะเนียนๆนะ เราต้องดูเลือดบอสให้ดีๆนะครับ โอ้โห เหี้ยไม่เห็นเลือดบอสเลยอะ ไม่รู้กูใส่แล้วอย่างงี้ เฮ้ย ใส่ ปึ๊บ กระบี่โฮซานเข้าไป เฮ้ย โอ้ บอสยังเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เลย เอา ล็อกบอสดิ ไม่ไปล็อกคนอีกแล้ว โอ้ อ่า ล็อกบอสเรียบร้อยแล้ว อันนี้เรามาดูกันว่าเราจะได้บอสหรือเปล่านะครับ โอ้ เราปล่อยเวลานานเกินไปตอนนี้ทาง เอ จี มากันเพียบเลยอะ เฮ้ย อ่า ตอนนี้ทาง Angel ได้บอสนะ เอ้ย ไม่ใช่ ทาง Memory ได้ ได้บอสนะครับ ตอนนี้คะแนนก็เลยนำโด่งเลยนะครับ ตอนนี้คะแนนของ Memory ตอนนี้คือ สองพันห้าร้อยสิบสอง กับ Angel หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใครจะชนะ อ่า เดี๋ยวมีขออนุญาตไปยึดธงต่อเลยนะครับ ตอนนี้ทาง Memory ได้ส่งคนไปยึดแล้วทั้งกลางทั้งยุทธนะครับ แล้วก็ถ้าได้ภูผายก็ได้สามธงคะแนนก็จะชนะเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูทาง Angel ว่าจะแก้เกมยังไงนะครับ คือจริงๆอ่ะคะแนนมันห่างอยู่นะ แต่ว่าถ้าทาง Angel แต่เกียเขาตีบอสได้ก็จะมีโอกาสชนะนะ พอตีบอสไม่ได้ก็อย่างที่เห็นเลยครับ ปิดโอกาสเลยนะ อ่า ตอนนี้ภูผาเราได้แล้ว เดี๋ยวเราต้องไปยุทธต่อ อ้าว Angel ไปยึดยุทธแล้ว อ่า เดี๋ยวหมีจะตามเลขหนึ่งไปเลขยุทธด่วนเลยนะครับ อ้าวสนามหลักโดนเหรออ่ะโอเคสนามหลักอ่ะงั้นเราเวลาถ้าธงสีดำขึ้นมาเราต้องรีบเข้าเลยนะครับเพราะเราต้องเอาธงให้ได้นะครับ โอ้โหตอนนี้ทางแองเจิลมาเป็นฝูงเลยครับสู้มันครับอย่าไปกลัวครับเยอะแค่ไหนก็สู้มาแล้วใส่เดี่ยวไม่ยั้งมาเลยสับเข้าไปครับ ตีลังกาถ้าไม่ตายแอนตี้สุดยอดเอาดิมาไทเก๊กไงเรารู้จักเปล่าของจางซางฟงรู้จักเปล่าโอ้โหเหี้ยกูตายเองอะเนี่ยบอกแล้วอาชีพมันไม่ได้แบบเออแตกแล้วเออกระโดดเข้ามาเออยังถอยทันครับโอ้โหเกือบแล้ว เฮ้ยใจเย็นดิวะเพื่อนกูล้อเล่นตะเกียไม่จานฟังฟงอะไรหรอกกูจะยิงเข้ากลางวงแล้วพวกมึงโดนแน่โอ้ยขอให้กูยิงก่อนตรงนั้นน่ะยิงเข้าไปเฮ้ยตูมมาเห็นป่ะมียิงเข้าไปตายเรียบครับบอกเลยเราเล่นเออเราเน้นตัวนิ่มๆหรือกับโลเออพวกล่มก่อนนะครับสำคัญนะ ใส่เดียวครับ อ่าตอนนี้เราพอเรายึดธงได้เสร็จให้เออหมีต้องรีบออกนอกธงนะ โอ้ยเดี๋ยวมึงจะอะไรกับกูนักหนาวะ ฆ่ามันครับปุ๊บ ใส่ครับ ตรงนี้ท่าหมีหมดนะหมีไม่มีท่าแล้วแต่จะพยายามดันพวกเขาออกไปให้ได้มากที่สุดนะครับ โอ้โหมากันอย่างนี้กูชอบเลยครับไปเยี่ยงตูมกลางวงโดนเข้าไปครับ ไม่เจ็บก็ปางตายครับจังหวะนั้นยิงเข้าไปเลยครับบัฟเบอร์กระบี่ไทเก้งที่บัฟเข้าไปอีกกลางจะรีแล้วนะครับมีคนเตือนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องรีบเข้าครับ โอ้เดี๋ยวพวกเขาต้องกระโดดเข้ามาหมีรอยิงอยู่แล้วยิงเข้าไปตูมอ่าทางแองเจิลเอาไปแล้วเวรกรรมไม่เป็นไรครับ เราต้องรีบฆ่าเขาออกให้หมดครับ โอ้ยเดี๋ยวดิมีคนรายงานสถานการณ์ให้ด้วยว่าดีจัง <laughs> ดีแล้วครับช่วยหมีหน่อยไม่อย่างนั้นนะหมีต้องเล่นแล้วหมีต้องดูจอแล้วหมีต้องพากย์โอ้ทำหลายอย่างไม่ไหวนะเว้ยอ้าวเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราต้องรอธงมันเปลี่ยนสีดำก่อนนะครับเดี๋ยวพอธงเปลี่ยนสีดำเราจะกระโดดพร้อมกันเข้าไปเลยนะครับแต่ตอนนี้เราพยายามไล่พวกเขาออกไปให้หมดก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวธงจะเปลี่ยนแล้วนะครับ อ่ารายงานสถานการณ์นะครับอ่าตอนนี้ทาง Memory โอ้โหทาง Angel เอาเรื่องว่ะตอนนี้ทางทาง Angel ยึดยึดหนักเลยแต่คะแนนทาง Angel ยังไม่ถึงเลยยังไงก็คงไม่ทันแล้วล่ะครับ สับมันครับอย่าไปกลัวครับ ไม่มีอะไรต้องกลัว rebuff เสร็จกระโดดยิงครับมัดไทเก๊กดาบสุดยอดสับเข้าไปตัวขาดมาดิสับเข้าไปครับ อ่าตอนนี้ตรงกลางเป็นของทาง Memory นะครับรู้สึกว่าทางขวาจะเป็นของ Angel อยู่นะครับแต่ว่านี่มีค่าอยู่นะ อ่าเดี๋ยวมีขอภาคสถานการณ์กด auto ไปก่อนนะครับอ่าตอนนี้ทาง Angel ได้ภูผากับยุทธนะครับส่วน Memory ได้กลางเอาจริงๆนะเอาเอาแค่ยึดธงได้อันหนึ่งก็ชนะแล้วอะเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับตอนนี้เอ่อหัวไปทางตะวันออกหมีก็ต้องไปด้วยนะครับคือเขาจะยึดธงขวาเพื่อปิดเกมเลยนะครับจริงๆแค่คะแนนก็ชนะแล้วเนี่ยคะแนนเด้งก็ชนะแล้ว อ่าแค่นี้ครับถ้าเรายึดธงนี้ได้เราก็ชนะแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูทาง Angel แก้เกมว่าจะแก้แก้ไม่ทันแล้วครับ อ่านี่หมีก็ได้เอ่ออยู่เท่าไหร่วะที่แปดนะเออ แหมครับวันวันนี้โหลดคลิปนี่แหลกนะเลยเสือกเล่นดีนะไอ้วันอื่นกูเอ้ยแต่ วันอื่นไม่ได้โหลดคลิปแม่ง <tsk> ไม่อย่างนี้นะ ก็อันนี้ก็คือทาง Memory ก็แก้เกมในเรื่องการกันธงดีมากนะ ตอนนี้ Angel ต้องไปแก้สถานการณ์เรื่องเอ่อเรื่องการบุกธงนะครับ แล้วก็เรื่องการตีบอสเนี่ยอันเนี้ยเออ Angel ก็พลาด Angel ก็พลาดด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดตะกี้ Angel ตีบอสได้เนี่ยจะมีโอกาสที่จะตีคะแนนมาอีกห้าร้อยจะสามารถ จะสามารถที่จะพอ ตีคะแนนตามมาทันนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับสำหรับ Angel ก็ขอบคุณมากครับสำหรับเอ่ออันนี้ทาง Memory ต้องขอบคุณทาง Angel มากให้บทเรียนให้ความรู้มาเยอะเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทาง Angel นะครับก็เป็น war ที่สนุกมากนะครับหมีต้องขอพูดประโยคเด็ดเลยครับ Good Game นะครับผม อ่ายังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่เอ่อหมีจะพูดว่าไงดีอะ ยังติดตาม Moonlight Blade อยู่ไม่ต้องกลัวนะ Moonlight Blade หมีเนี่ยหมีจะลงทยอยลงอัพเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆไม่ต้องแบบเอ่อไม่ต้องคิดมากแต่ว่าช่วงนี้หมีอาจจะต้องเล่น God of War ให้จบไงมันมันใกล้จบแล้วแหละเดี๋ยวหมีต้องพยายาม คือตอนนี้หมีทำคลิปทิ้งไว้อยู่ประมาณสิบคลิปอะแต่ไม่มีเวลาลงแต่ว่าเดี๋ยวต้องพยายามลงให้หมดครับแล้วก็เดี๋ยวอะไรนะ แล้วเนี่ยวันนี้มันมีซาคีเข้าเดี๋ยวหมีต้องไปทำรีวิวตัวละครอีกเพราะว่ามีคนขอหมีเยอะนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเดี๋ยว Moonlight Blade เนี่ยหมีก็จะอัดคลิปวอลมันมันมันมาเยอะๆบางทีเราไปเจอกิวใหญ่ๆมาก็อาจจะมาถ่ายทอดให้ดูด้วยเพื่อนๆจะได้แบบอ๋อโอ้โหกิว พวกกิว top เอ่อ เอส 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 อย่างเงี้ยหนึ่งในแปดเนี่ยโอ้วิธีการวอลเขาล้ำลึกแบบนี้นี่เองเนาะเผื่อเพื่อนๆจะเอาไปปรับปรุงแล้วแล้วก็เอาไปใช้ในกิวเพื่อที่จะ พัฒนากิวเพื่อนๆไปได้นะครับอ่า ถ้าเพื่อนๆอยากให้หมีทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับ Moonlight Blade ก็มาพิมพ์คอมเมนต์ใต้ YouTube ได้นะครับหรือว่าเอ่อมีอะไรติชมหรืออยากให้หมีทำเพิ่มเติมก็บอกได้ครับยินดีนะมีอะไรช่วยอย่างเช่นแบบมีบั๊กหรือว่ามีอะไรที่แบบเอ่อ มีโปรแกรมหรืออะไรที่มันไม่ดีในเกมอย่างเงี้ยแจ้งมาได้นะครับยินดีช่วยนะครับเพราะเราจะมาช่วยสร้างสังคม Moonlight Blade ให้ดีขึ้นนะครับก็ยังไงขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับแล้วก็เอ่อเดี๋ยวก็จะถ่ายวอลมันๆให้เพื่อนๆต่อไปนะครับอ่ายังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับแล้วเจอกันนะครับ